ครอยากดูดวงส่วนตัวทักจองคิวทางไลน์ได้เลยหรือดูรายละเอียดใต้คลิปนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร ทุกการเดินทางของฉันนะมันเหนื่อย แต่มันเหนื่อยเพราะว่าอะไรเหนื่อยเพราะต้องการที่จะมีอนาคตที่ดี หรือเหนื่อยเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้น รู้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันมีปัญหา มันแตก มันพังทลาย มันเป็นไปได้ยาก แต่ฉันก็พยายามที่จะอยากไปต่อ เธอรู้ไหมว่ามันมีเรื่องราวมากมายเลยที่ทำให้ฉันสู้ ที่ทำให้ฉันต้องอดทนและพยายามกับความสัมพันธ์นี้ รู้ว่าอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ แต่ฉันก็แค่ต้องการไปต่อแค่นั้นเอง ฉันอยากเป็นคนคอยดูแลเธอ อยากเป็นคนคอยทำให้เธอมีความสุขอะ ไม่ได้อยากเป็นภาระให้เธอ แต่อยากเป็นคนคอยที่สามารถปกป้องเธอได้ มันเลยทำให้ฉันเนี่ย ทำอะไรหลายๆอย่าง ทำงานอย่างหนักหรือทำอะไรหนักจนเธออาจจะคิดว่าฉันไม่ให้ความสนใจ แต่จริงๆแล้วอะ ฉันสนใจเธอมากๆนะ แต่บางทีอะ จังหวะเวลาอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่เป็นใจให้ความสัมพันธ์ของเรา แต่บางทีฉันไม่มีเวลาให้ นั่นไม่ได้แปลว่าฉันไม่ใส่ใจ ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รู้สึก ฉันรู้สึก แต่ตอนนี้รอยร้าวของความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเยอะ ฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง ได้ทำได้แค่ประคับประคอง ให้มันไม่แตกไปมากกว่านี้ หรือถ้ามันแตกไปแล้ว ฉันก็แค่ประคับประคอง ให้มันมีโอกาส ได้กลับมาประสานกันใหม่ แต่ทุกครั้งที่มันประสานมันก็มีรอยร้าวไง ฉันก็เข้าใจแหละ ถึงได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆในความสัมพันธ์ เหนื่อยที่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง เหนื่อยที่ไม่รู้จะทำยังไงให้ดีขึ้น แต่ฉันก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เป็นคนวันพุธ วันเสาร์นะคะ วัน อาทิตย์ วันพฤหัส วันจันทร์นะคะ ประมาณนั้น ส่วนใครนะคะ อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักดูดวงส่วนตัว ทางไลน์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย